ทุกคนเคยรู้สึกหลงทางกันบ้างหรือเปล่าครับ แน่นอนว่าเราทุกคนเนี่ยก็อาจจะเคยหลงทางกันมาก่อน นั่นเป็นเพราะว่าเราเชื่อใจ จี พี เอส มากเกินไป และกรุงเทพก็เป็นเมืองที่สับสนวุ่นวายจริงๆ แต่ผมไม่ได้หมายถึงการหลงทางแบบนั้นครับ ผมกำลังหมายถึงความรู้สึกหลงทางและสับสนในชีวิตต่างหาก ซึ่งผมเองกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ครับ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเลย แต่ผมก็ได้ไปรู้มาครับว่าความรู้สึกหลงทางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยจำเอาไว้ก่อนเลยก็คือการรู้สึกหลงทางมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตครับ ทุกๆคนมักจะเจอช่วงเวลาที่สับสนมึนงงแล้วก็ไม่แน่ใจในเส้นทางของตัวเองเป็นเรื่องปกติ แม้กระทั่งคุณสตีฟ จ็อบส์เองครับ ครั้งหนึ่งเขาก็เคยที่จะลาออกจากบริษัท Apple ที่เขาเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาด้วยตัวเขาเอง อ้างอิงจากหนังสือที่มีชื่อว่า The Diff ของคุณเซนส์กอดิกนะครับ เขาเขียนเอาไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ผ่านช่วงเวลาหลงทางไปได้ นั่นมันหมายความว่าอะไร นั่นมันหมายความว่าไม่มีใครเลยครับบนโลกใบนี้ที่ไม่เคยรู้สึกหลงทาง และโดยเฉพาะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คนพวกนี้ครับเขาไม่ใช่คนที่รู้ตั้งแต่แรกว่าตัวเองนั้นกำลังจะเดินไปในทิศทางไหน แต่คือคนที่เดินทางทั้งที่รู้สึกหลงทางนั่นแหละครับ
Do you think it's like normal to feel lost in life?
<laughs> Yeah, I think, I think everyone is lost, just different degrees of lost. So in many ways, maybe happiness is coming to terms that you have more questions than answers, and that's probably okay and normal.
สิ่งถัดมาครับ เมื่อเรารู้สึกหลงทาง นั่นมันอาจหมายความว่าเรากำลังเติบโตครับ การรู้สึกหลงทางครับ การที่เรารู้สึกแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นหลักฐานที่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยครับ ที่ใช้ยืนยันว่าเราเนี่ยกำลังใช้ชีวิตของเราอยู่ เพราะว่าเรากำลังเดินทาง เราจึงรู้สึกหลงทางนั่นเองครับ การที่เรานั้นตั้งคำถามสงสัยแล้วก็หวาดกลัวในสิ่งที่กำลังรอเราอยู่ข้างหน้านั้น มันก็เป็นเพราะว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้าครับ อ้างอิงจากหนังสือของคุณเกนนอนดอยครับ อันเทม คุณเกนนอนดอยครับ เขาเขียนเอาไว้ว่า ทุกชีวิตคือการทดลองที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ชีวิตนี้เป็นของฉันเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ฉันจึงเลิกถามทางกับคนอื่นเพื่อที่จะไปยังสถานที่ที่พวกเขาเองก็ไม่เคยไป มันไม่มีแผนที่ เราทุกคนต่างก็เป็นนักบุกเบิกเส้นทางชีวิตของตัวเราเอง การที่เรารู้สึกหลงทางครับ นั่นมันก็เป็นเพราะว่าเรานั้นกำลังเดินทาง ไปยังสถานที่ที่ ไม่เคยมีใครบนโลกใบนี้ไปมาก่อน นั่นแหละครับทำไมเราจึงหลงทาง มันไม่มีแผนที่หรือไม่มีไกด์นำทางคนไหนครับที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยไปถึงจุดหมายที่เราตั้งเอาไว้ให้กับชีวิตตัวเองได้ ดังนั้น เราจึงต้องเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางนั้นด้วยตัวเราเองครับ และอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังนะครับจำไว้เลยก็คือ การเติบโตครับ มันต้องอาศัย การหลงทางบ้างเป็นบางครั้งครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรู้สึกหลงทางโดยตรง แต่มันก็มีส่วนเกี่ยวพันกันอยู่ นั่นก็คือ มันมักจะมีสิ่งหนึ่งครับ ที่โผล่ขึ้นมาทุกครั้งเวลาที่เรารู้สึกหลงทางสับสนหรือว่าสงสัยในตัวเอง สิ่งสิ่งนั้นครับมันคือปัญหาและอุปสรรคครับ ทั้งสองอย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่มันจะโผล่ขึ้นมาและทุกครั้งที่มันโผล่มา มันก็มักจะสร้างความรู้สึกหลงทางแล้วก็สับสนให้กับตัวเราครับ แต่ว่านั่นถือเป็นสัญญาณที่ดีครับ นักลงทุนระดับโลกอย่างคุณเรดาริโอครับ เคยบอกเอาไว้ว่า pain plus reflection equal progress ถ้าเกิดว่าเรากำลังเจอช่วงที่ยากลำบากครับ นั่นอาจไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือสัญญาณว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้าต่างหาก ทุกๆคนเห็นกราฟนี้ไหมครับ กราฟนี้ครับถูกสร้างขึ้นมาโดยคุณเรดาริโอ ซึ่งกราฟนี้ครับมีชื่อว่า Principles Success Loop โดยกราฟนี้ครับจะแสดงให้เราเห็นว่าเส้นทางในการเดินทางหรือการเติบโตของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองซูมเข้าไปครับ เราจะเห็นเส้นกราฟที่มันขยับอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งตรงส่วนนี้ครับ มันมีชื่อเรียกว่า Loop of Struggle โดยมันจะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนครับ ที่เกิดขึ้นอยู่ในลูปนี้ ขั้นแรกครับนั่นก็คือการตั้งเป้าหมาย ขั้นตอนนี้ครับ มันชัดเจนด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีเป้าหมาย เราก็ไม่อาจรู้ได้ว่าตัวเรานั้นจะเดินทางไปยังที่แห่งใด ขั้นตอนต่อมาครับ มันคือการระบุปัญหา และไม่อดทนกับปัญหานั้นครับ คุณเรดาริโอครับ บอกเอาไว้ว่าเมื่อเราเจอกับอุปสรรคหรือปัญหาอะไรก็ตาม หน้าที่ของเรามันคือการระบุปัญหานั้นๆ เพราะหลายคนครับ เวลาที่พวกเขาเจอปัญหา พวกเขาก็มักที่จะโฟกัสไปที่การแก้ปัญหา แล้วก็ลืมปัญหานั้นไป ต่อมาครับขั้นตอนที่สาม มันคือการวิเคราะห์ปัญหาครับ ว่าปัญหานั้นมันเกิดขึ้นมาจากอะไร เพื่อที่เราจะสามารถทราบถึงต้นตอของปัญหานั้นได้ ขั้นตอนที่สี่ครับ เมื่อเรา มองเห็นปัญหาระบุมันออกมาได้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อมาครับ คือการ วางแผนครับ คุณจะต้องออกแบบการเดินทางของคุณใหม่เพื่อที่ให้คุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องพบเจอกับปัญหาเดิมๆในการเดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณ และขั้นตอนที่ห้าครับ ขั้นตอนสุดท้ายมันคือการเดินทางต่อไปครับ ซึ่งในระหว่างการเดินทางไปสู่ความสำเร็จนี้ครับ คุณจะต้องพบเจอกับลูปที่มีชื่อว่า Loop of Struggle เนี่ย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งกระบวนการเดินทางของคุณ แต่มันเป็นเรื่องดีครับ เพราะว่าทุกๆครั้งทุกๆครั้งเลยนะครับ ที่คุณเจอปัญหา ทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกได้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังติดอยู่ในลูปนี้ มันเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโตครับ เพราะทุกๆครั้งที่คุณก้าวข้ามผ่านลูปนี้มาได้ มันจะส่งคุณไปยังจุดที่สูงกว่าเดิม จุดที่สูงกว่าที่คุณเคยอยู่ และเป็นจุดที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ คุณ Ray Dalio ครับ เขายืนยันอย่างชัดเจนเลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้น ไม่ได้เดินทางเป็นเส้นตรง แต่เดินทางเป็น loop of struggle ทุกครั้งที่เราพยายามทำอะไรใหม่ๆ เราจะต้องเจอความยากลำบากก่อน แต่สิ่งที่จะแยกระหว่างคนที่ไปต่อออกจากคนที่ล้มเลิก คือการเรียนรู้จากมัน เขาบอกไปครับว่าคนทั่วไปเนี่ยแค่เจ็บแล้วก็หยุดเดิน แต่คนที่เติบโตคือคนที่สะท้อนตัวเอง และเรียนรู้จากสิ่งที่เขาพบเจอ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกำลังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ล้มเหลวหรือเผชิญปัญหาใดสักปัญหาหนึ่ง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหลงทางกับชีวิต นั่นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่ครับ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของการเติบโต เพราะฉะนั้นครับ เมื่อคุณเนี่ยกำลังรู้สึกว่าตัวเองประสบพบเจอกับความล้มเหลว แทนที่คุณจะถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับคุณ ลองเปลี่ยนคำถามไปเป็น เราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ จำไว้นะครับว่าทุกครั้งที่เราเดินสะดุดปัญหาเนี่ยครับ แล้วถ้าเกิดเราผ่านมันมาได้เนี่ย มันจะไม่ได้ทำให้เราถอยหลัง แต่มันจะทำให้เราเนี่ยก้าวไปยังจุดที่สูงขึ้นกว่าเดิม Pain บวกด้วย Reflection เท่ากับ Progress ครับ จำสูตรนี้ไว้นะครับ และเมื่อคุณเผชิญหน้ากับปัญหาและความรู้สึกหลงทาง ขอให้รู้ไว้เลยครับว่าคุณนั้นกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายของตัวคุณเอง และนั่นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นเครื่องยืนยันได้ครับว่าคุณนั้นกำลังใช้ชีวิตของคุณอยู่จริงๆ เอาจริงๆผมไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ฟังที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย จะได้รับประโยชน์อะไรจากคลิปนี้บ้าง เพราะ เอาตรงๆแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะ ระบายความเหงาของตัวเอง เหมือนกับว่า ผมไม่รู้สิ ผมรู้สึกทั้งเหงา หวาดกลัวแล้วก็กังวล ผมก็เลย เกิดความสงสัยขึ้นมาว่า บนโลกกลมๆใบนี้ มันจะยังมีใครที่รู้สึกเหมือนกับที่ผมรู้สึกอยู่หรือเปล่า หรือว่าผมอาจจะเป็นแค่คนเดียวบนโลกใบนี้ที่รู้สึกหลงทางในชีวิตของตัวเองก็ได้ คนอื่นเขาอาจจะ มีเป้าหมายแล้วก็มีเส้นทางที่ชัดเจนเป็นของตัวเอง แต่ตอนนี้ผมก็ได้รู้แล้วครับว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ระหว่างที่ผมหาข้อมูลต่างๆในการทำคลิป ง่อยๆตัวนี้เนี่ย ผมก็ได้รู้ครับว่า มันมีอีกหลายคนเลยที่รู้สึกแบบเดียวกันกับที่ผมรู้สึก และ ผมเองก็ไม่ได้อยากให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเนี่ย กำลังหลงทางอยู่คนเดียว อย่างน้อยๆก็มีผมที่หลงทางไปเป็นเพื่อน อ่า ไม่รู้สิ เราอาจจะหลงทาง กันอยู่ในคนละเส้นทางแต่เราก็หลงทางเหมือนกัน so that mean we can be friends, right? Maybe, maybe not. อย่างที่บอกว่าผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อตอบสนองความเหงาของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรจากคลิปนี้หรือเปล่า แต่ก็คิดเสียว่า มีคนมาบ่นเรื่องชีวิตให้ฟังแล้วกัน อ้อแล้วก็ถ้าเกิดใครมีเรื่องอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่เผื่อว่า มันจะช่วยแบ่งเบาความรู้สึกหนักอึ้งภายในใจคุณได้บ้าง อย่างน้อยๆก็ให้คุณได้รู้สึกว่า ไม่ได้มีแค่คุณที่ กำลังรู้สึกหลงทาง ล้มเหลวหวาดกลัว แล้วก็กังวล แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าความรู้สึกพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่ความรู้สึกที่แย่เลย มันเป็นความรู้สึกที่เป็นเครื่องยืนยันด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยกำลังใช้ชีวิตของตัวเราเองได้อย่าง ได้อย่างไม่เหมือนใครจริงๆ เพราะว่าเราหลงทางนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังมากครับ ที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ มีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง อ้อ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ความรู้สึกหลงทาง มันไม่ได้แย่เสมอไป ขอบคุณท่านผู้ฟังจริงๆครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึง ตอนนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทุกท่านเนี่ยดูอะไรกัน แต่ก็ขอบคุณจริงๆครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็คือคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะดูมั่วมากๆเลย ผมทั้งอ่านสคริปต์ พูด แล้วก็ พูดสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือสคริปต์ แล้วก็ พูดสิ่งที่ อยู่ดีๆผมอยากจะพูดก็พูดขึ้นมา มันอาจจะไม่ค่อยปะติดปะต่อกันเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงผมก็อยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆดูบ้าง นอกจากการทำพอดแคสต์ในช่องที่ผมทำอยู่ตลอด ผมอยากจะลองทำคลิป เอาจริงๆคลิปนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลายคนมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่ฟอกกี้ อ่า พี่ฟ้าใส พี่กิฟต์ลี แล้วก็ช่องอื่นๆอีกมากมาย ผมอยากถ่ายคลิปให้ได้แบบพี่กิฟลีนะ แต่ว่ารู้สึกว่าฝีมือตัวเองเนี่ยมันยังไปไม่ถึงเท่าไหร่ ก็ ถือซะว่าเป็นการฝึกปรือฝีมือแล้วกัน ก่อนที่ผมจะไปถึงจุดนั้นได้ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ